วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันอีกแล้วครับวันนี้ได้ตำซั่วหมูยอครับกินกับหมูกรอบมากินกับน้องครับ มาแซ่บๆกันเลยครับ กินเลยโฟ
อืม
พี่แบบบางๆ พี่ครับ ห่วย
คำใหญ่ๆเลยเหรอ
ชูๆไปแล้วมา
อืมเฮ้ยทำไมเส้นน้อยจังเลยอะ
กรอบ
ทำไมจะไม่กรอบล่ะพี่เอ็ม
ๆ
ก็ยกจานขึ้นเหมือนพี่เฟรมก็ได้
อืม โห
เป็นไร
เออนั่นแหละ
เส้นยาว
เป็นไงโฟอร่อยไหม
อร่อย
กินหมูยอดูยัง
อืมยังเลย อ่ะกินไปแล้วหมูยอ
เนาะ ต้องทำยังไงจังสาวใจ
แซ่บมากเลย อืม
แซ่บมากเลยครับ
กรอบบ่
กรอบครับ
สงสัยอีหลาเผ็ดแม่ใส่พริกหลายโพด เผ็ดก็กินแต่หมูยอก็ได้
ขี้มูก ไม่ไปเหรอ
อืมหัดเอา
พี่ว่าพี่กินกับมันก็ไม่เผ็ดเท่าที่แม่ตำให้พี่กินกับพ่อพอ
อ่ะ
ใช่
กินมะเขือเทศเอาอะ
กินมะเขือเทศแก้เผ็ด
กิน ผักแก้ม
กินพริกหวานก็ได้ เผ็ด
เผ็ดไหมพี่แบม
พี่กินไม่เผ็ดหรอก
พี่แบมกินเผ็ดเก่งละ
กินเยอะแล้วไง
ตั้งแต่เด็ก
หมูกรอบฟังเฟรมขายดีมาก แป๊บเดียวเบิร์ด
มันก็ยังเหลือ2 ชิ้น
อืมเต็มเลยค่ะ
มีเต็ม
น้ำตาแตก
เผ็ดเผ็ดก็ไม่ต้องกินแล้วบอกกันนะ กินหมูเอา
กินหมูกรอบ
ใส่พริกแม่ใส่พริกเยอะไปหน่อย
เผ็ดแต่มันไม่แซ่บไง
ไม่แซ่บอ่ะ
ก็เลย แต่ไม่ชอบเผ็ดยังกินอีก พักก่อน
ค่อยๆฝึกกินไป เดี๋ยวกินเก่งเอง
เช็ดออกน้ำมูก
หมูเติม
เติมอยู่แล้วแหละพี่เฟรมอะ
<laughs>
โฟกัสอร่อยมะเขือเทศ
ว่ากินมะเขือเทศเยอะสุดเลย
<laughs> เริ่มอิ่มหรือยัง
หืม
หมายถึงพี่เฟรมมาเริ่มอิ่มหรือยัง
ยัง
เราก็ใกล้แล้วนะ
เหรอ พี่อร่อยมาก
งั้นมันก็กินคันนี้เสร็จมันก็จะรอพี่ยำกินนะ
อืม ก็นั่งรอ พี่ยังอร่อยอยู่เลย หิวมาก
อยู่ที่โรงเรียนไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
กิน
แต่กินน้อยอ่ะ
กลับมาบ้านมันก็หิวเหมือนเดิม
หืม
เสียดายเซ็นเบิร์ดแล้ว
เติมเส้นอีก
ไม่มีเติม
ไม่มีเติมอยู่แล้ว
อืม
เส้นหมด
เอาละครับ เดี๋ยวยำมันกัน
เคี้ยวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
เอาละครับ อิ่มแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่นิ่มนำแหน่เด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ